โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผม PeaKer นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับ map Master Pirate นะครับผมตอนนี้นะอัปเดตใหญ่นะครับ 2.5 นะเป็นอัปเดตที่ 2.5 นะครับก็มีของมาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะเป็นแบบว่าอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะของ map นี้นะครับนะก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแจกโค้ดก่อนเลยนะเป็นโค้ดใหม่นะครับสำหรับอัปเดต 2.5 นะครับทั้งหมดเลยนะก็เดี๋ยวก่อนจะไปใส่โค้ดกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมสำหรับการใส่โค้ดนะครับไปที่เมนูนะครับนี่เลยนะแล้วก็ไปที่ setting นะครับผมนี่พอกดมาแล้วนะครับก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับก็ให้เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับตรง enter code นะครับผมโอเคนะครับก็โค้ดทั้งหมดนะครับก็มีประมาณ10กว่าโค้ดเลยนะทุกคนนะโอเคนะก็เดี๋ยวเราใส่ทั้งหมดเลยนะครับผมนะทุกคนโอเคสำหรับโค้ดแรกนะครับเป็นโค้ด KINGNONKD นะครับนี่เลยนะครับโค้ด KINGNONKD นะครับนะโค้ดแรกนะครับก็จะได้ 2,000 เบลีนะครับแล้วก็1 Ruby นะครับผมต่อไปนะเป็นโค้ด XDGG ใจนะครับนะก็ใส่ไปได้เลยก็จะเป็น1เบลีกับอีก1 Ruby นะครับแล้วก็ XP คูณ2ด้วยนะครับทุกคนนี่ XP คูณ2จะขึ้นตรงข้างซ้ายนะครับก็จะเป็นคูณ2 XP นะคูณ2 Money แล้วก็คูณ2 Drop นะครับต่อไปนะเป็นโค้ดนี้นะครับ Big Remake นะครับผมก็จะได้เป็นอะไรอ่ะ Money อ๋อคูณ2เงินนะครับเป็นคูณ2เงินนะโอเคต่อไปนะครับเป็นโค้ด 6K ไลนะครับก็จะได้ 6,000 เบลีนะครับผมต่อไปนะเป็นโค้ด 3M Visit นะครับก็จะได้3เบลีเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรได้3 Ruby นะครับนะได้3 Ruby นะครับแต่ว่าโค้ดนี้ใช้ไปแล้วนะโอเคต่อไปนะครับต่อไปนะจะเป็นโค้ด 16K Favorite นะครับผมนะก็ใส่ได้เลยนะก็จะได้เป็นคูณ2นะครับผมคูณ2จะได้ทั้ง3อย่างเลยนะ XP Money แล้วก็ Drop นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นโค้ดของ Gaming TV ใช่ไหมGaming TV นะครับก็จะได้เงิน 20,000 เบลีนะครับโค้ดต่อไปจะเป็นโค้ด iBarber นะครับก็จะได้5 Ruby นะครับผมโค้ดต่อไปนะครับเป็นโค้ด Exa Junior นะครับก็จะได้เป็น XP คูณ2นะครับโค้ดต่อไปนะเป็นโค้ด Sky Heart นะครับผมนะก็ได้5 Ruby นะครับโค้ดต่อไปนะครับเป็นโค้ด Akuma Tori นะครับผมอันนี้จะได้เงินนะครับ 3,629 เบลีนะครับโค้ดต่อไปนะ Rohani นะครับอันนี้ได้9 Ruby เลยนะอันนี้ Ruby ก็เอาไปสุ่มผลปีศาจได้นะครับโค้ดต่อไปนะเป็นโค้ด Mono แล้วก็ ACK นะครับนะได้5 Ruby นะครับแล้วก็โค้ดต่อไปนะเป็นโค้ด Reset Stat นะครับโค้ด Reset Stat นะจะมีทั้งหมด3โค้ดนะครับนะก็มีโค้ด Uno นะครับนี่เลยโค้ด Uno นะอันนี้โค้ดแรกนะ สำหรับ Reset Stat นะครับ แล้วก็โค้ดต่อไปนะ Reset Stat เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโค้ด Dinos CH นะครับนี่เลยนะ แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับโค้ดนี้นะครับผมอ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวอ่านผิดอีกนะ โอเคนะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดนะ EXP คูณ2 Ruby นะครับ แล้วก็เงินแล้วก็ Reset Stat นะ 4 อย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยละกันนะครับนะ ทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับนะ โอเคนะทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดนะครับ โอเคนะทุกคนนะ ก็สำหรับโค้ดทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็เอาไปใส่กันได้นะ เป็นโค้ดสำหรับอัปเดต 2.5 เลยนะครับนะ ก็มีแบบว่า 10 กว่าโค้ดเลยนะ ก็เอาไปฟาร์มกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ map นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยละกันนะ เป็น map เพื่อนผมเองนะครับนะ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวผลใหม่ทั้งหมดเลยนะในอัปเดตนี้นะครับ ก็จะมีแบบว่าผลเยอะมากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผม spoil นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามคลิปหน้าละกันนะ นี่นะผลใหม่นะ ทุกคนดู โอ้โห มีแต่ผลตึงๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมไปรีวิวคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ see you bye bye นะครับ